เกิดมาจนก็รวยได้ ข้าอยู่ใกล้ๆเองจำไว้ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่ดู่สอนเวลาทำบุญ ควรจะอธิษฐานอย่างไร ให้ได้ผลครอบคลุม ทั่วถึงทุกประการ คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญมักจะอธิษฐานว่าขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ที่จริงแล้วมีคำอธิษฐานที่ง่ายสั้น ครบวงจร และเป็นประโยชน์ครบถ้วนมากกว่า หลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเคยสอนเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะคำว่าความดีนั้นรวมครบหมดทั้งรวยสุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรักและเมตตา ส่วนความทุกข์นั้นก็หมายถึง ตัดสิ่งไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรค ไม่มีภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู ที่สำคัญคือ การพบแต่ความดีนั้นสำคัญมาก ดังนั้นเวลาทำบุญครั้งใดอธิษฐานง่ายๆ ก็ได้ เช่นกันว่า ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะถึงแม้เราจะขอพรจนร่ำรวยได้จริง แต่ถ้าไม่มีความดีเงินนั้น เราอาจจะไปเล่นพนันไปซื้อยาบ้า สุดท้ายก็พาไปนรก แม้จะมียศตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดีก็อาจจะเอาตำแหน่งนี้ไปข่มเหงรังแกคนอื่น คดโกงประเทศชาติ ก็มีนรกเป็นที่ไป หรือแม้ จะมีคนรัก คนเมตตา แต่ถ้าหากเราไม่ดี เราก็อาจกลายเป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนี้ให้รัก คนนั้นให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และไปนรกกันทั้งหมู่ การขอให้พบความดี จึงเป็นพรอันประเสริฐที่สุด เพราะผู้ที่จะทำความดีต้องมีปัญญา พอที่จะรู้ว่าความดีมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้นเมื่อมีปัญญา แม้จะเกิดมาจนก็ใช้ปัญญาหาเงินจนรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อยก็ใช้ปัญญา ทำงานหายศตำแหน่งมาได้ไม่ยาก หรือแม้จะเกิดมาไม่มีใครรักแต่หากมีปัญญารู้จักพูดจาใครๆก็จะหันมารัก ที่สำคัญคือเมื่อมีปัญญาก็รู้ว่าความชั่วไม่มีประโยชน์และไม่ควรทำความดีมีแต่ประโยชน์และควรทำดังนั้นจึงเป็นผู้มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข ส่วนคำว่านิพพานปัจจโยโหตุ ที่โบราณอาจารย์ท่านให้อธิษฐานแบบนี้ก็แปลว่า จงเป็นภารวะปัจจัยพาเข้าถึงนิพพาน เพราะชีวิตในสังสารวัฏอันยาวไกลนี้ มันแสนอันตราย ด้วยอวิชชาที่ครอบงำสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทำให้ชีวิตหลงผิดไปทำผิดพลาด จึงต้องมีคำอธิษฐานนี้กำกับไว้เสมอ เพื่อให้ จะทำให้เรา พ้นทุกข์อย่างแท้จริง เปิดประวัติหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ท่านผู้ฟังครับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย เกิดในตระกูลหนูศรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ตรงกับวันศุกร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ปีมะโรง ตรงกับวันวิสาขบูชา โดยเป็นบุตรของนายพุทธกับนางพุ่มหนูศรี มีพี่สาวร่วมบิดามารดาสองคน ท่านเป็นคนที่สาม เป็นบุตรคนสุดท้อง หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย บรรพชาอุปสมบท ณ วัดสะแก ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหลวงปู่กรัน เจ้าอาวาสวัดพระญาติการาม เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงปู่แด่เจ้าอาวาสวัดสะแก เป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงปู่ฉายวัดกลางคลองสะบัว เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์แรมสี่ค่ำเดือนหก ได้รับฉายาว่า พรหมปัญโย ด้วยความที่ท่านเป็นผู้ที่มีความใฝ่รู้ จึงมีความเพียรที่ศึกษาทางด้านปริยัติและปฏิบัติ จากคณาจารย์ผู้ทรงภูมิ รู้ภูมิธรรม อยู่ในยุคนั้นหลายท่านอาทิ หลวงพ่อกรัน หลวงพ่อเผา ท่านเจ้าขุนเนื่องพระครูชม หลวงพ่อรอด และอีกหลายๆท่านตามจังหวัดต่างๆ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย มีวิธีการเมตตาในการสอนศิษย์ทั้งหลาย โดยอุบายธรรมสั้นๆง่ายๆแต่มีความหมายลึกซึ้งในตัว โดยเล่าจากเหตุการณ์ที่ท่านพบเห็นมากับตัว ของท่านเองหรือได้มาจากการปฏิบัติธรรมอันยาวนานตลอดชีวิต และบางครั้งก็กล่าวถึงพุทธประวัติธรรมบทหรือชาดกต่างๆ ตามแต่ท่านจะเห็นควร ในเวลาหรือโอกาสต่างๆที่จะนำมาสอนศิษย์ เพราะลูกศิษย์แต่ละคนนั้นมีภูมิธรรมไม่เท่ากัน คนที่เข้าวัดใหม่ๆท่านก็จะสอนแบบเข้าใจง่ายๆแต่ลึกซึ้งและกินใจ จนเสมือนว่าท่านสามารถรู้ถึงก้นบึ้งของความคิดของบรรดาลูกศิษย์ลูกหา สุขภาพของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย เริ่มทรุดโทรมนับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา เนื่องจากการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ สาเหตุจากการที่บรรดาศิษย์ทั่วทุกสารทิศที่หลั่งไหลกันมา นมัสการท่านมากขึ้นทุกวัน หลายคราหลายครั้ง จะสุขภาพจะทรุดหนักมาก ท่านก็อุตส่าห์ออกโปรดญาติโยมเป็นปกติ พระที่อุปถากท่านเล่าว่า บางครั้งถึงขนาดที่ท่านต้องพยุงตัวเองขึ้นด้วยอาการสั่น และมีน้ำตาคลอเบ้า ท่านก็ไม่เคยปริปากให้ใครเป็นกังวลเลย แม้ว่าทางคณะแพทย์ได้กราบขอร้องหลวงปู่ให้เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่หลวงปู่ก็ปฏิเสธ ภายหลังตรวจพบว่า หลวงปู่อาพาธด้วยโรคลิ้นหัวใจรั่ว จนกระทั่งปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลวงปู่เริ่มพูดบ่อยครั้งกับบรรดาลูกศิษย์เกี่ยวกับการละสังขารของท่าน จนเมื่อวันอังคารที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ช่วงเวลาบ่ายนั้น มีนายทหารอากาศผู้หนึ่งมากราบท่านเป็นครั้งแรก หลวงปู่ท่านได้ลุกขึ้นนั่งและตอบรับด้วยใบหน้าที่สดใส ราศีเปล่งปลั่งเป็นพิเศษ จนบรรดาศิษย์เห็นผิดสังเกต หลวงปู่ยินดีที่ได้พบกับศิษย์ผู้นี้ ท่านว่า ต่อไปนี้ข้าจะได้หายเจ็บไข้เสียที คืนนี้มีคณะศิษย์มากราบท่าน ท่านได้พูดว่า ไม่มีส่วนใดในร่างกายที่ไม่เจ็บปวดเลย ถ้าเป็นคนอื่นคงเข้าห้อง ไอ ซี ยู ไปนานแล้ว พร้อมทั้งพูดหนักแน่นว่า ข้าจะไปแล้วนะ จะกล่าวปัจฉิมโอวาทย้ำให้ทุกคน ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ถึงอย่างไรก็ขอให้อย่าได้ละทิ้งการปฏิบัติ ได้ชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติก็เหมือนนักมวย ขึ้นเวทีแล้วต้องชก อย่ามัวแต่ตั้งท่าเงอะเงอะงะงะ คืนนั้นหลวงปู่ก็กลับเข้าสู่กุฏิ และละสังขารไปด้วยอาการสงบในกุฏิของท่าน เมื่อเวลาประมาณห้านาฬิกา ของวันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รวมสิริอายุได้ แปดสิบห้า ปี แปด เดือน หกสิบห้า พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทาน เพลิงศพองค์หลวงปู่เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คำอธิษฐานแห่งองค์หลวงปู่ ผู้ใดที่เคยสร้างบุญกุศลมากับข้า เคยเป็นศิษย์เป็นอาจารย์เป็นลูกเป็นหลาน สร้างบุญกุศลมากับข้า แม้ในชาตินี้ไม่ได้พบสังขารธรรมของข้า แต่พอพบเห็นหลักธรรมคำสั่งสอนของข้าแล้วเกิดศรัทธา คนผู้นั้นแหละเคยสร้างบุญสร้างกุศลมากับข้า เคยเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ เป็นลูกเป็นหลานของข้า ขอให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมะภาวนาไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เวลาเหลืออีกไม่มาก รีบพากันปฏิบัติเพื่อจะได้ไว้เป็นที่พึ่งในภายหน้า ข้าจะคอยช่วยศรัทธา ข้าจริง นับถือข้าจริง แกคิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงแก แกไม่คิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงแก ข้าอยู่ใกล้ๆแก จำไว้
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกลดนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเหลือเกินว่าหากท่านผู้ฟังอย่างเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี สิ่งดีๆย่อมจะเกิดกับตัวท่านทุกท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอบคุณและสวัสดีครับ